ความเคารพที่ข้ามีต่อท่านเท่านั้นเอง
อ๋ออ๋อ
นายท่านเฉิงท่านต้องรับเอาไว้นะ
<laughs> ดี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 
<laughs>
ถ้าอย่างนั้นข้าไม่เกรงใจแล้วนะ
โอ้เชิญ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 
<laughs> เท่าแก่หลง
<laughs>
ไม่ทราบว่ามีอะไรข้ารับใช้ท่านไหม เออ อ๋อ
อาวุโสก็คืออาวุโส เขาบอกตามตรง
เออ
ที่ข้ามาเยี่ยมเยียนท่านในครั้งนี้
อืม
เพราะมีอยู่เรื่องหนึ่งอยากจะสอบถามกับท่านอาวุโสหน่อย
โอ้ เท่าแก่หลงเชิญพูดมาเลย
ข้าอยากสอบถาม ประวัติของคนคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
ท่านจันแห่งปอซาน เหลียงจัน
อ๋อเหลียงจันทร์
ใช่ ข้าอยากรู้ประวัติของเขา
โอ้
เกาหมิง เจ้าอยู่กับข้ามานาน คงรู้แล้วว่าข้าทำการค้าอะไร
ข้ารู้ครับ
เจ้าเป็นคนฉลาด ไม่เหมือนอาจารย์ของเจ้าชอบอวดความสามารถ เจ้าอายุแค่นี้แต่มีความสุขุมรอบคอบหายากหายากจริงๆ
ท่านชมเกินไปแล้ว
เกาหมิง พักนี้เชอเจิ้งจงจับตาดูเราตลอด
ถ้าไม่กำจัดเชอเจิ้งจง ต่อไปเราต้องลำบากแน่ จะรับมือกับเขาคงยาก เพราะมีเหลียงจันทร์คอยช่วยเหลือเขาอยู่
ข้าน่ะดูคนไม่ผิดจริงๆเจ้าฉลาดมาก <laughs> งั้น เจ้ารู้ไหมว่าที่ข้ามาหานายท่านเฉิงเนี่ย เพราะอะไร
เพราะนายท่านอยากรู้ประวัติของเหลียงจันทร์
นายท่านเฉิงเล่าเรื่องของเหลียงจันตั้งมากมายเจ้าคิดว่าเรื่องไหนสำคัญที่สุด
เรื่องที่นายท่านเฉิงพูดเมื่อกี้ตอนเหลียงจันทร์ยังเป็นหนุ่มเขามีคู่แข่งอยู่สองคน คนหนึ่งชื่อว่าฉางจินเหลย ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อว่าท่านอ๋องน้อย ฉางจินเหลยหายสาบสูญ เราต้องตามหาท่านอ๋องน้อยมารับมือกับเขา
เกาหมิง เจ้านี่ฉลาดเหลือเชื่อจริงๆเหรอ พูดถึงวรยุทธ์เจ้าคงสู้อาจารย์ของเจ้าไม่ได้ แต่ถ้าพูดถึงสติปัญญาเจ้าเหนือกว่าเขาไม่รู้ตั้งกี่เท่านะ
นายท่านชมเกินไปแล้ว
เกาหมิง เจ้าลองคิดให้ดีๆ ก้าวต่อไปข้าจะเดินยังไง
ข้าไม่กล้าคิดส่งเดช แต่ว่า เราควรจะตามหาท่านอ๋องน้อยให้เจอก่อนนะครับ
<laughs> ดี ดี เรารีบไปกันเถอะ <laughs>
เอาดื่มน้ำหน่อยสิ อืม
อืม
อือหือ
อืม
เสียงกลืนนี่ก้องกังวานเชียว
ปากแห้งผาก
ฮะ อ่ะ
เขาอยากดื่มน้ำให้เขาไหมฮะ
ให้ก็ดื่มสิอย่าไปแกล้งก็น่านะ
อ๋อได้ อ่ะดื่มสิดื่ม
ก็ดื่มมันก็ดื่มดื่มดื่มสิเอา
เลยดื่มเลยอ่ะดื่มเขาโมโห
ดื่ม ดื่ม นั่นแหละเขาโอ้ เราแค่ล้อเล่นนะ
ใช่ กดหัวเขาลง
เอาดิเอาดิกดลงมา
ดื่มดิดื่มดื่มดื่มเลยดื่ม
ลงมาดิลงมาดื่มสิดื่มสิดื่มดื่ม
ดื่ม ดื่ม ดื่มสิดื่ม
ดื่มสิอันแน่เอาทำหกด้วยทำหกด้วยให้ดื่มดีๆไม่ชอบงัดปากมันออกมา
ดื่มเฮ้ยโอ้โหหกหมดเลย เฮ้ย ดื่มสิดื่ม นี่
ไอ้
ดื่ม
ดื่มไปดื่มดื่มเข้าไป
ไม่ดื่มไงดื่ม ดื่มดื่มดื่มสักดื่ม
ดื่มเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
วายเฮ้ยช่างเถอะช่างเถอะช่างเถอะอย่าไปถือสามันเลยตีมันมือก็สกปรกเปลืองแรงเปล่าๆยอดฝีมือแห่งฝอสารสุดท้ายก็ต้องถูกจับมาติดคุกอยู่ดีเมื่อไอ้คนพิการนี่โถ่ไอ้
โอ้เฮ้ยหน่อย ต้องโทษที่เจ้าเดินผิดก้าว ดูซิว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหนไปตายซะ
ฮะ แหมจริงๆไปดื่มเหล้ากันดีกว่าเลย
นี่
น้ำข้าวไม่กินจ้างมัน อดตายคอแห้งตายอยู่นั่น
นายท่านหลง ท่านรู้ได้ยังไงว่าท่านอ๋องน้อยติดคุกอยู่
อ๋อ <laughs> เกาหมิง เงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างฮะ คิดจะตามหาจอมยุทธท่านหนึ่งที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังในยุทธภพสำหรับข้าแล้วมันไม่ใช่เรื่องยาก <laughs> น้องชาย
มีอะไร
น้องชาย คือว่าข้าอยากพบท่านอ๋องน้อยช่วยไปจัดการให้เราหน่อยได้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้พี่น้องเรากำลังตรวจห้องขังอยู่ ยังไม่สะดวก
น้องชาย ไหนๆเราก็มาแล้วรบกวนหน่อยช่วยไปจัดการให้หน่อยนะ <laughs>
มันลำบากใจอ่ะ มัน ลำบากละ โอ้ อืมอืม อืม อืม ไม่ลำบากแล้ว <laughs> เชิญเลยเชิญ
ขอบคุณมาก เอ๊ะ เกาหมิง เจ้าเป็นอะไร
นายท่าน ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่า เงินสำคัญมาก
<laughs> อืม
ท่านอ๋องน้อย เขาคือนายท่านของข้าหลงจินเซิ่ง
ท่านอ๋องน้อย เลื่อมใสเลื่อมใส <laughs> เกาหมิง
อ๋อครับ
นายท่านหลง มาหาข้ามีธุระอะไร
อ๋องน้อย เจ้าติดคุกมานานแค่ไหนแล้ว
ข้าติดมา5 ปีแล้ว
งั้นเจ้าทำความผิดอะไรล่ะ
เพราะมีคนคนหนึ่งมาหยามข้า ข้าเลยทำร้ายเขาจนพิการ
โอ้ เขาใช้คำพูดเหยียดหยามเจ้า เจ้าก็ทำร้ายเขาจนกลายเป็นคนพิการ อ๋องน้อย งั้นคนคนนี้เขาพูดอะไรถึงทำให้เจ้าโมโหขนาดนั้น
เพราะเขาอยู่ต่อหน้าข้า แต่กลับชมเชยคนคนหนึ่ง
งั้นคนคนนี้ คงมีความแค้น กับเจ้าใช่ไหม ฮะ อ๋องน้อย บอกข้ามาสิ
<laughs> เมื่อ20 ปีก่อน ข้าอยู่ฝอซาน เป็นยอดฝีมืออันดับต้นๆของที่นั่นเลย ฉายาข้ามังกรไร้เงาไม่ว่าใครได้ยินชื่อข้า ก็ต้องหวาดผวาตอนนั้นเขาเรียกลมได้ลมเรียกฝนได้ฝนมีอนาคตที่สดใสแต่แค่พ่ายแพ้ครั้งเดียว พ่ายแพ้แค่ครั้งเดียว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ข้าถูกอาจารย์ไล่ออกจากสำนักพวกศิษย์พี่น้องก็มาหัวเราะเยาะข้า ก็เพราะไอ้คนคนนี้ มันทำให้เมียของข้าหนีข้าไปข้าหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นายท่านหลง ท่านว่า ข้าควรจะโกรธแค้นคนคนนี้หรือเปล่าเล่า
อ๋องน้อย คนคนนี้ที่เจ้าพูดถึง คือเหลียงจันแห่งฝอซานใช่ไหม
ท่านรู้จักเหลียงจันด้วยเหรอ
รู้จัก รู้จักสิ
แล้วท่านมาหาข้าทำไมเนี่ย
อ๋องน้อย ข้าเลื่อมใสยอดฝีมืออย่างเจ้ามาโดยตลอด พอข้ารู้ว่าที่เจ้าถูกจับมาติดคุกเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆข้ารู้สึกเสียดายมาก ข้าขอถามหน่อย เจ้าอยากกลับสู่ยุทธภพไหม
นายท่านหลง ท่านมีวิธีช่วยข้าออกไปได้เหรอ
ข้าถามเจ้าเพียงคำเดียว อยาก หรือไม่อยาก
ขอเพียงให้ข้าออกจากที่นี่ได้เรื่องแรกที่จะไปทำก็คือ ไปหาเหลียงจันทร์ คิดบัญชีกับมัน
ดี อ๋องน้อย เราตกลงตามนี้
พวกเจ้าต้องเก็บกวาดให้สะอาดนะ
รู้แล้วครับ
หมอจันเซิงของเราเป็นร้านยาอย่าให้สกปรกนะ เอาละ
ครับ
รีบไปทำงานเถอะ
ครับครับ
รีบไป
รู้แล้วครับ
อ๋อนายท่าน นายท่าน จะออกไปข้างนอกเลยครับ
ใช่แล้วช่วยไปเอายาลดไข้ของเด็กให้หน่อยข้าต้องพกไปด้วย
ครับรอเดี๋ยวนะครับ นายท่านครับ
อ๋อ เข้าไปก่อนนะ
ครับ สวัสดีท่านหมอเหลียง
สวัสดี
สวัสดี
ท่านหมอเหลียงสวัสดีสวัสดี
มาแล้วค่ะมาแล้ว อ๋อท่านมาแล้วเหรอคะ
ใช่
เชิญค่ะ
เด็กดีเอาล่ะเข้ามาข้างในกันเถอะป่ะ ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นมากแล้วค่ะท่าน
คุณหนูหายไปไหนมาข้าเป็นห่วงคุณหนูมากเลย
จบแล้ว ไม่เหลืออะไรอีกเลย
หมายถึงอะไรคุณหนูพูดอะไรอยู่
เจ้าไม่เข้าใจหรอก
คุณหนูไม่พูดก็จะรู้ไหมเนี่ย
หลันเซียง เจ้ารู้หรือเปล่า เหลียงปีกับเหลียงชุน พวกเขามีน้องชายแล้ว
ฮะ คุณหนู หมายความว่าคุณชายปีกับคุณชายชุนมี หมายความว่าในท่านจันมีผู้หญิงคนอื่น ยังมีลูกชายอีกคนนึง เป็นไปไม่ได้หรอกก็ไม่เชื่อ
ข้าก็ไม่เชื่อหรอกแต่เมื่อกี้ข้าเห็นมากับตา
มันเป็นไปได้ยังไง เอาล่ะคุณหนูอย่าเสียใจอีกเลย ถ้างั้น เรากลับไปถามอาชายเถอะเขาต้องรู้แน่นอน ไม่แน่อาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ดีไหมล่ะ
ก็ดี
ไปกันเถอะ
วันนี้สะใจมากเลย
นั่นสิ
นี่กลับไปหาอะไรกินกันเถอะนะ
ได้ หิวอยู่พอดีเลยนะ
หยุดก่อน
อ้าว เฮ้ย
เจ้าเองเหรอ
ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ต้องสนใจหรอกนะ สรุปว่าข้าเป็นอิสระแล้ว
งั้น เจ้าคิดจะทำอะไรอ่ะ
พวกเจ้าอยากทดสอบฝีมือข้าไม่ใช่เหรอ ข้าใช้โอกาสพวกเจ้า เป็นไงกลัวงั้นเหรอ
กลัวอะไรครั้งก่อนตีเจ้ามันหมาตัวหนึ่งครั้งนี้ก็คงจะเหมือนกัน
ดี ก็ลองดูสิ
ไง
มันหมาตัวนึงเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
ดูซิว่าใครเป็นหมาตัวหนึ่ง หมาสองตัว
หลังเดินไม่ต้องสนใจนะหมาถูกเตะสองตัว
คนอะไร
แค่หมาสองตัว
มีไม่นอน
สนใจมัน
ไปกลับบ้านไปนอนที่บ้านไป
ใช่หมาสองตัวไปเลย
คิดไม่ถึงว่าฝีมือของอองน้อยจะร้ายกาจขนาดนี้ อ๋อ นายท่าน
เป็นไง
ท่านกลับมาแล้วเหรอ
อ๋อ แม่นางเก้า เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
พี่เขย ท่านทำผิดต่อพี่ใหญ่ของข้า
ข้าทำผิดต่อชิวเหนียง ข้าทำอะไรผิดอ่ะ
นายท่านครั้งนี้ข้าไม่ช่วยท่านแล้วท่านทำผิดแล้วจริง
ๆข้าทำผิดเหรอ นี่แม่นางเก้าพูดให้รู้เรื่องสิ
พี่เขย ทำไมท่านต้องปิดบังเราด้วยไปแอบมีเมียน้อยข้างนอกแล้วยังมีลูกด้วยกันน่ะ
ข้ามีเมียน้อยและมีลูกด้วย เฮ้ยพวกเจ้าเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ย
อาชายบอกข้าแล้ว ท่านเอาเงินไปให้พวกเขาสองแม่ลูกทุกเดือนไม่ใช่เหรอฮะ
คือ
ใช่ แล้วไงอ่ะ
เมื่อกี้ก็เห็นกับตา ท่านไปดูพวกเขาสองแม่ลูกสนิทสนมกับพวกเขามาก พี่เขยนี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
เจ้าแอบตามเข้าไปเหรอ
ท่านอย่ามาถามเรื่องนี้นะท่านต้องอธิบายให้รู้เรื่องสิ
นี่แม่นางเก้าเจ้า นายท่านไม่ใช่คนแบบนั้นเรื่องนี้ข้ารับประกันได้นะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านเลยนะข้าอยากให้พี่เขยพูดเอง
ได้ ข้าให้เงินกับพวกเขา แต่ว่า ไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด
ฮะนี่โถ
นี่ ท่านยังพูดไม่รู้เรื่องเลยไปไหนไม่ได้นะ
แม่นางก้าวโถเอ้ยอย่าสอบถามเรื่องนี้อีกเลยได้ไหมนายท่านไม่พูดก็เพราะว่ามีความจำเป็น เอาอย่างนี้นะ ข้าช่วยไปถามเขาให้ดีไหม
น่าโมโหจริงๆเลย
คุณหนูรู้ว่าพวกเขาสองแม่ลูกพักอยู่ที่ไหน ถ้างั้น เราก็ไปหาพวกเขาคุยกันให้รู้เรื่องเลย
ได้
ใช่ที่นี่ไหม
อืม หลันเซียง
ฮะ
เจ้าช่วยเคาะประตูทีสิ
อ๋อก็ได้
อืม
คุณหนูเคาะเองดีกว่า
ข้าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีอะ
ข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไง คุณหนูเรียกเองสิ
ไม่ต้องเคาะหรอกข้าช่วยเคาะให้ แม่ เปิดประตูหน่อยแม่
เจ้ากลับมาแล้วเหรอลูก เอ๊ะ ผู้เจ้ามาหาใครเนี่ย
เรื่องทั้งหมด ก็เป็นแบบนี้แหละ
นายท่าน อย่าหาว่าข้าตำหนิท่านเลยนะ เมื่อกี้ถ้าท่านพูดเรื่องนี้ให้แม่นางก้าวฟังมันก็จบแล้ว นายท่าน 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 นายท่านเฉิงส่งบัตรเชิญมาครับ
อ๋อ
เจ้าสำนักทุกท่านต้องขอโทษจริงๆที่ให้พวกท่านรอนานนะ
ท่านมาสายนะ
วันนี้นายท่านหลงเรียกพวกเรามามีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอ
อ้าวนี่ท่านไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
พวกเรายังคิดว่าท่านรู้ซะแล้ว
โอ้ยข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอออ๋ออาจารย์ถู นายท่านหลงเรียกเรามามีธุระอะไรเหรอ
ก็ไม่รู้มีเรื่องอะไรให้อาจารย์เฉิงท่านรู้ป่ะ
ข้าก็ไม่รู้
ไม่มีใครรู้
นายท่าน
มากันครบหรือยัง
นอกจากเหลียงจันทร์ คนอื่นมาหมดแล้วครับ
จอมยุทธทุกท่าน
อ้าวเฒ่าแก่หลง
ถ้าแก่หลงมาแล้ว
เท่าแก่หลง
เฒ่าแก่หลงสวัสดีครับสวัสดี
จอมยุทธทุกท่านถ้ามา
เท่าแก่หลง
เฒ่าแก่หลง
ช้าให้พวกท่านรอนานต้องขออภัยจริง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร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 
ๆเชิญนั่งเชิญ
เท่าแก่หลงเชิญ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 
อ๋อเชิญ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 
เชิญเชิญ
นั่ง
อ๋อครับครับ
เชิญตาม
นั่งนั่งนั่ง
เชิญนั่ง
สบายเลย
พวกเราเชิญ
ครับเชิญครับเชิญ
นะ
นั่งเท่าแก่หลงเชิญนั่งเชิญเชิญเชิญ
เชิญนั่งครับเชิญครับ
จอมยุทธทุกท่าน ข้าอยู่ฝอซานมาหลายปี
อ๋อ
ไม่มีโอกาสได้เชิญทุกท่านมารวมตัวกันเลย วันนี้จอมยุทธทุกท่านยอมให้เกียรติกับข้าถือว่าเป็นบุญวาสนาของข้าจริงๆ
เท่าแก่หลงเกรงใจเกินไป
เกรงใจมากเกินไป
จอมยุทธทุกท่านวันนี้พวกเรามาพบกันที่นี่ นอกจากพูดคุยกันข้ายังอยากให้ทุกท่านช่วยเป็นสักขีพยาน
ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรเหรอนั่นสิเถ้าแก่หลงเชิญพูดมาตรงๆเถอะ
ทุกท่านอย่าเพิ่งใจร้อนเดี๋ยวข้าค่อยเล่าให้ฟัง ข้าขอดื่มให้พวกท่านก่อนดื่ม
แก่หลงเชิญเชิญเชิญดื่มดื่มดื่ม
เชิญ
เข้ามาก่อนสิ อาฟ้า
ครับ
พี่เคยเขาอยู่ไหน
เขาได้รับบัตรเชิญจากนายท่านเฉิง บอกว่าไปอี้เซียงเหลา ไปพบท่านอ๋องอะไรนะอ๋อท่านอ๋องน้อยอ่ะ
อาชาย
ครับ
งานเลี้ยงแบบนี้จะไม่ต้องไปหรอกรออยู่นี่แหละ
ครับข้าจะรอท่านที่นี่ เชิญครับ
สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน
อาจารย์เหลียง
โอ้
ท่านเหลียง ท่านเหลียงเลื่อมใสเลื่อมใส
ท่านคงจะเป็นในท่านหลง
ใช่ข้าน้อยเองท่านเหลียงเชิญนั่งก่อนเชิญ
ครับ
เชิญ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 
อาจารย์จังเชิญเชิญเชิญ
ครับครับเชิญ
ไม่ทราบว่าอาจารย์เฉิงเชิญเรามาที่นี่มีธุระอะไรงั้นเหรอ
เนี่ยข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อท่านเหลียงท่านอย่าเพิ่งใจร้อนเดี๋ยวนายท่านเฉิงก็มาแล้ว
ท่านอ๋องน้อย